สวัสดีทุกคน สำหรับคลิปนี้อาจจะมีการแปลที่ผิดพลาดไปเยอะมากๆเลยนะคะ ดังนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากในคลิปนี้ ตัวหนังสือมันจะแบบมีการเล่นคำเยอะ ก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะแปลยังไง ด้วยส่วนตัวที่ตัวของพี่เองก็ไม่ค่อยจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่สำคัญวันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนมาเยอะมากนะคะ เพราะว่าคนแถวข้างบ้านเขาทำงานอยู่นะคะ อันที่จริงน่าจะพูดว่าโรงงานที่อยู่ข้างบ้านมากกว่านะคะ ข้ารู้ว่าเจ้าบ้า แต่มาพูดคนเดียวในป่าแบบนี้มันอันตรายนะ ข้าจะทุบหน้ากากที่แสนจะเจ้าเล่ห์ของเจ้าซะ ทำไมเจ้าไม่เชื่อข้าเลยล่ะ งั้นเจ้าก็อธิบายสิ เหตุการณ์สร้างทอฝันที่เกิดขึ้นนี่มันคืออะไร ดูซิว่าคำอธิบายของเจ้าจะทำให้ข้าเชื่อได้หรือไม่ แล้วสร้างทอฝัน ข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเจ้านะ ข้าไม่ได้เห็นแดนความฝันของเจ้าเลยนะ สร้างทอฝันมีประโยชน์อะไร ถ้าเจ้าไม่อยากจะเห็นแดนความฝันของผู้อื่น ทำไมเจ้าไม่เชื่อข้าเลย หวงเฟยเย่ว เจ้าน่าสงสัย เจ้าเคยเชื่อใจใครบ้างไหม นี่ ปล่อยข้านะ เจ้าจะทำอะไร ข้าไม่สนหรอกถ้าเจ้ายังเป็นแบบนี้ เจ้าต้องการที่จะฆ่าข้า หากข้าคิดจะฆ่าเจ้า เจ้าคงไม่ได้รับความเมตตาจากข้าหรอก ตอนนี้เจ้าสามารถรังแกข้าได้ แต่อีกหลายปีต่อจากนี้ ข้าจะทำให้เจ้าได้เห็นว่าไม่มีความเมตตา หวงเปยเย่ว ในใจของเจ้าไม่ไว้ใจใครเลยหรือ คนที่ควรไว้ใจหรือ จะต้องตัดสินยังไงว่าบุคคลนั้นเชื่อถือได้ สังเกตพฤติกรรมของเขาว่ามีคุณธรรมและใจกว้างพอหรือ ข้ายอมรับว่าข้าไม่ใช่คนใจดีและใจกว้าง แต่ข้าไม่เคยโกหกเจ้า ข้าไม่ได้สอดรู้สอดเห็นในดินแดนความฝันของเจ้าเลยนะ หลงทางหรือ มันบอกว่าไม่ให้โกรธ ตัวฟังออกเหรอ ข้าไม่ได้โกรธซะหน่อย รีบลุกออกจากตัวข้าไปซะ เออในเจ้าบอกว่าไม่ได้โกรธไงล่ะ เจ้าสมควรโดนแล้วสำหรับการใช้ประโยชน์จากตัวข้า ยอมแพ้เด็กคนนี้เลย เจ้าบอกว่าเจ้าใช้สร้างทอฝันหาอะไรบางสิ่งหรือ ข้าได้ยินว่าดอกบัวแดงแห่งวังสง่าก็ออกมาหาอะไรบางสิ่งเหมือนกัน เออจากตอนนี้ไปจะเรียกเปลี่ยนจากพี่หนานกงเป็นอาจารย์หนานกงนะคะ เพราะว่ากลับไปอ่านดิวที่ภาคไทยเขาแปลว่าอาจารย์ค่ะ ใช่ ข้าต้องการตรวจสอบดินแดนในความฝันของอาจารย์หนานกงว่ามีเบาะแสอะไรไหม เบาะแส มันไม่ง่ายเลยที่จะสำรวจดินแดนแห่งความฝันของคนที่แข็งแกร่งอย่างอาจารย์หนานกง งั้นก็ดี เขาจะรู้สึกยังไงถ้ารู้ว่าฉันมีหยกอสูรอยู่ หลบไปซะเจ้าสัตว์ไร้ค่า นี่แกเป็นเสือจริงๆหรือเปล่า ทำไมทำตัวเหมือนหมาเลย
เอ้ยอย่าว่าน้องเขาจิ
ห่วงเปยเย่ว์ อะไรคืออดีตในความฝันของเจ้าหรือ ข้าหวังว่าเจ้าจะลืมอดีตที่เจ้าเห็นได้นะ นึกถึงเรื่องของตัวเอง ความรักจากครอบครัวเป็นสิ่งที่ฉันต้องการแต่ไม่สามารถขอได้ ฉันกระหายในความรัก เพราะว่าครั้งหนึ่งฉันเคยสูญเสียมันไป ยิ่งปรารถนา ฉันก็จะได้รับมันน้อย
เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคน ไปเจอกันใหม่วันหน้านะคะ บ๊ายบาย